ล้ำค่าดังแก้วเจียระไน
ขอบคุณครับ คุณอ่อนหวานหรือปราดเปรียวแม้คุณจะไม่เหมือนกัน แต่หัวใจคุณนั้นตรงกัน
สวยหรู ซูซูกิคริสตัลเครื่องยนต์ 110 ซีซี แรงอย่างหรูหรา
แม้คุณจะไม่เหมือนกัน
ซูซูกิชื่อนี้คุณมั่น
คุณเข้มแข็งหรืออ่อนโยนแม้คุณจะไม่เหมือนกัน แต่หัวใจคุณนั้นตรงกัน
สวยหรูซูซูกิคริสตัล
แม้คุณจะไม่เหมือนกันหัวใจคุณตรงกัน
ซูซูกิชื่อนี้คุณมั่นใจ
จะสวยยังไง สไตล์ไหนไม่สำคัญ แต่ถ้าสวยหรูอย่างคันนี้นี่สิ สวยตลอด
รถจักรยานยนต์ SUZUKI คริสตัลนิยามของความสวย
ความสุขเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้ามี SUZUKI คริสตัลใหม่ คันสวยที่รู้ใจ